บางทีก็อยากหาเหมือนกันนะสันหลังใหม่ใกล้ฉันอะอายุแค่นี้ปวดหลังคอบ่าไหล่มาครบ
ทนไม่ไหวแล้วเลยต้องมากายภาพบำบัดด่วน
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ HealthTime คลินิกกายภาพบำบัดและแพทย์แผนจีน และจะบอกว่าที่นี่สามารถเบิกประกันสุขภาพได้ด้วยนะคะทุกคนคลินิกสะอาดสะอ้านพี่พนักงานบริการดีตั้งแต่ก้าวเข้าร้านเลยถึงก็มาลงทะเบียนกันก่อนเลยใครที่นั่งทำงานนานๆเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่หรือไมเกรนอย่าปล่อยไว้นานนะมาหาต้นตอและแก้ไขให้ไวที่สุดเข้ามาในห้องนะคะสะอาดสะอ้านอุปกรณ์ครบบรรยากาศผ่อนคลายมาก
คลินิก มา ค่ะ รีบ เลย คัน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลย
มีชุดเตรียมไว้ให้พร้อมเปลี่ยนเลยเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วกับการพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำกายภาพบำบัดจากการประเมินอาการและตรวจร่างกายเบื้องต้น
เริ่ม โดยนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งเขาจะหาสาเหตุของอาการปวดหลังของเราที่จะได้หาวิธีแก้ไขถูกต้องและตรงจุดสาเหตุของเราก็คือออฟฟิศซินโดรมพฤติกรรมที่ชอบก้มหน้าเล่นแต่โทรศัพท์นี่คือสาเหตุของวัยรุ่นยุคนี้เลย
เพื่อ และ และพฤติ และ
ที่นี่เขาเน้นรักษาด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยเครื่องนี้ก็ชื่อว่า
อย่าง
Shock Wave
มีหน้าที่ยิงสลายผังผืดคลายกล้ามเนื้อมักใช้ในกรณีเรื้อรัง
ความรู้สึกจะเหมือนคนเอาค้อนมาตอกที่หลังแต่ไม่เจ็บพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลายกล้ามเนื้อชั้นลึกลดปวดเครื่อง
ด้วย
Ultra Short คลื่นเหนือเสียงแล้วก็มากระตุ้นไฟฟ้าด้วยเครื่อง ES จะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณกว้างลดปวดตามกล้ามเนื้อตามแนวเส้นประสาทถึงขั้นตอนที่ฟินสุดๆแล้วนั่นก็คือการประคบร้อนจะไปช่วยคลายกล้ามเนื้อชั้นตื้นก็จะให้เรานอนทับผ้าสีน้ำเงินเมื่อกี้ความรู้สึกก็จะร้อนๆมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือหลับไปแล้วสบายมากนักกายภาพก็จะมานวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อชั้นตื้นเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ใครนะคะที่เข้าร้านนวดบ่อยๆแล้วยังไม่หายจากอาการปวดสักทีลองมากายภาพดูก่อนเพราะว่าเขาใช้เครื่องมือทางกายภาพโดยตรงมีการตรวจร่างกายเพื่อให้เห็นผลดีกับคนไข้แต่ละบุคคลหลังอย่าปล่อยไว้นานนะทุกคนเข้าไปปรึกษากันก่อนได้ที่
ซึ่ง ตาม เขา มาก ลอง เพราะว่า และมี ปวด
HealthTime Clinic เลย